สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวสินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นชุดรถไถนาเดินตามนะคะ เป็นเครื่องสูบเดี่ยวแล้วก็รถไถนาเดินตามนะคะ มาที่ชุดนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นเครื่องคูโบต้า อี ที แปดสิบ นะคะ ขึ้นโครงบางนานะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย นะคะ เฉพาะเครื่องเฉพาะโครงเราก็แยกนะคะ เครื่องอยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ โครงอยู่ที่ หมื่นหกพัน นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ บางนากับเครื่อง อี ที แปดสิบ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น อี ที แปดสิบ กับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ตัวนี้ทั้งชุดนะคะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ เครื่อง หมื่นสี่พันห้าร้อย โครง หมื่นห้าพัน นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากรู้ว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะคะเนี่ยแม่ค้าจะบอกพิกัดนะคะ บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ บางนามีสองตัวนะคะ แล้วก็มีบิ๊กจิ๋วนะคะสามตัวนะคะ บิ๊กจิ๋ว หมื่นห้าพัน นะคะ บางนา หมื่นหกพัน นะคะ แล้วก็มีเป็นเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ พัททันเดอร์นะคะ สามหมื่นห้าพัน นะคะ สามหมื่นห้าพัน นะคะ โครงบางนาตัวละ หมื่นหกพัน บิ๊กจิ๋วตัวละ หมื่นห้าพัน นะคะ โทรสอบถามนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ